สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีกราฟเจ้าคาบุตเมดูซ่ากันค่ะ เจ้าคาบุตเมดูซ่าอยู่ในตระกูลเอสโตไฟตัมนะคะ เอออันนี้เป็นตัวอย่างที่เรากราฟไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆ เรามาเลือกตอที่เราจะใช้กราฟกันค่ะ อันนี้เป็นเมโลแคคตัสค่ะ ใครมีเมโลก็ใช้เจ้าเมโลกราฟได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเฟอโรเล็บเหี่ยวค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ตัดหนามอันแหลมคมออกก่อนค่ะ ตัดออกรอบๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะตัดต้นตอได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ตัดยอดของเขาออกเลยค่ะ ถ้าเกิดเราตัดสูงเกินไปแบบต้นนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่งอีกทีนึงค่ะ เราก็จะตัดออกอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ถือว่าตัดสูงเกินไปค่ะ แล้วก็มาตัดนี่เลยเจ้าคาบุตรของเรา ตัดออกประมาณสัก สองสาม เซนได้ค่ะ แล้วก็นำมาผ่าค่ะ ผ่าซีกแบ่งครึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นสองชิ้น แบบนี้นะคะ เราจะเห็นขาวๆข้างในเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเขา ได้สองชิ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะวาง วางลงบนตอที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตัดแต่งเรียบร้อย วางให้แนบสนิทชิดกับตอเลยค่ะ เพื่อให้เขาแน่นไม่หลุด เราจะใช้นี่เลยค่ะ หนังยางที่เราเตรียมไว้ รัดให้แน่นเลยค่ะ วิธีรัดก็ไม่ยากค่ะ กดไว้ข้างบนเลยค่ะ กดหนังยางนี่ค่ะ แล้วก็รัดมาที่ก้นของเขา ก้นกระถาง แค่นี้แหละค่ะ ง่ายมากๆ ถ้าใครไม่มีหนังยางก็ใช้เชือก หรือใช้เทปใสก็ได้ค่ะ แต่เพื่อความสะดวกและรวดเร็วเราจึงเลือกใช้หนังยางค่ะ แล้วเขาก็จะแน่น นี่ค่ะ ประมาณอันนี้ใช้ ต้นนี้เราใช้สามเส้นพอค่ะ ใครจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ถือว่าแน่นแนบสนิทกับตอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางไว้ในร่ม รอจนกว่ายอดเขาจะเขาจะแตกยอดขึ้นมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ